สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาทุกคนมาพบกันอเออีกแล้วตอนคำคำเนาะอันนี้คำแล้วโอเอเฮ็ดเบี้ยงแล้วกันสิผ้ากันออกไปเฮือนโอเอฮะเอาเอามาเลยใจไปเลยมีทุกคนไม่냐เฮ็ดใบหายง่ามงสิออกไปบูซาเนาะวันนี้วันจินด้าพ่านะก็เลยสิไปบูซาไปเลยทุกคนไหวยลุดอันนี้ไหวยลุดฮอกซิปไปได้ทุกคน ครับโหลดสีขาวขอค่อยๆไปนะแม่นีน่บรรยากาศเงียบโมแลงดีค่กได้ทุกคนนลยเรามีความสุขแถื่อยู่บ้านเท่านั้นแล้วมันมีเงินใสดิซื่อ cái phần già เบอร์สีห้เบอร์งบนทางได้ทุกคนจะ <c oughs> วินสีล่งได้นี่ <c oughs> <c oughs> จะเบอรงน้ำค่อย ฮักเขามากเอยมานี่ไปแล้วทุกคนโอ้ยคือขึ้นไปบูซาก่อนทุกคนนี่บรรยากาศด้วยคะขวมื่อวา้ยบอไวน่าเอือนนะขามได้ยี่บอย่าบินได้ยี่บะบื่ออัดนอกอะไรอย่างนั้นอัดยังไบรรยากาศดีฮะทุกคนนลยค้อฟ้าคือพ้นดูซิดูซิภาพบบมักม่วงอะนะ ขนาดกินไล้ไล้ลบเลยยังยังหางคือเก่ายังหางไล้คือเก่าแต่ว่าหมางน่หน่อยๆไปหมางใหญ่สิบป็นไลเอ๊ะนี่แก้ไล้เลยเด้นี่ว่าแต่ยาเถอะมันไลยอยู่วงเนี่ยทุกคนเนี่ยซุกวงอยู่กะมีหมางใหญ่แล้วโอ้โหหอยทั้งวงเลย่าม่ะยาแล้วไม่เป็นไรห้ากวกินหมากนี่หน่อยก็ได้นี่ทุกคนเลี้นโบนี่กะ พาจะหน้าไปน้อยหนึ่งลาสุดถูกกันได้ออกเลยทุกคนนี่ฮะกระดน้อยหนึ่งผ่านไปปีหนึ่งเอ็ดไม่น้อยเดียวทุกคนเออกระสิแปดกูเกาไว้คนมาตอนนั้นโูดโคกปนี้ฝนตกฝน,นตกแล้วมันกัดไซน์เนาะใข่กเกาหน่อยหนึ่งนัง่นไงมาเอาม่วงกวนพอได้ทุกคนคุณได้ยากจังเด้อปุ๊กหาลอย ประมูลมาเลยขปให้ปุ๊กเถอะเลยอ้าทุกคนมาเห็นแล้วล่ะกันขั้นมือทุกคนเดี๋ลกหยาแห้งอันนี้มันนะโค้กคือฮือเลยทุกคนแต่ว่าต้นใหม่กับเกิดดีอยู่ด้วยอันนี้มัก่วงอันมัก่วงแอปเปิลนะนะทุกคนลงมาม ah, to anyway, ันเน่ามันเป็นอยู่สองหน่วยเมื่อนี้โอเอหันต้นโอเออยู่นะทุกคนต้นหยาเนี่ยเพราว่าบ้านที่จะเอิญต้นยังมันขายคือโกกิมพอนะเนี่ย ตอนเราอาย่นะ OA โอเอลกจนบ่มีจะโกกแหละทุกคนแต่โอเอไปนี่โอเอไปอยู่นี่สามปีกว่าเกิดขึ้นมาสิเต็มขึ้นอีกแลวทุกคนเนี่ยเต็มพื้นเลยตอนน่ะโอ้หน่ะเสียดายเนี่ยต้นกล้วยตนน้นอันนี้กับกับพุ่มเป็นทุกคนแต่ว่าห้าไบ้อยู่หักสามันนะนะมันก็เลยแบบบ่ได้เต็มทีคือคือมีคนอยู่หักษาเนาะนี่ไม่ยากปู่ก่อ แม ah ่ย um, <laughs> like <laughs> so ่าปลูกไผ่เลี้ยงน้องไว้ให้เกาะนึงกกกล้วยกกกล้วยนี่เต็มเลยแต่ว่าแม่ย่ายังว่ายามแดงบ่เป็นตะเบิงเลยนะทุกคนโอ้บรรยากาศดีคักยามบ่แงนะทุกคนคือาวแว่าแสงเนาะแสงมันได้ในมม่วงเดี๋ยวมื้อหน้าสิมาหาปเอามม่วงอยู่นี่เลยกนเห็นบ่ต้นักใหญ่เลยตเอาเอเก็บเพชรวนก่อนนี่แหละทุกคน เนี่ยได้เหงาพูดโกนี่แหละแต่ว่าได้แก้ปีเดียวเท่านั้นแหละมันก็บอกขึ้นเลยเดีเห็นเลยทุกคนไงตะเกียบโเอ็น่ะโลกตีบจนเบิดเนี่ยอันนี้นะที่จะเอิ่อนใหญ่ยังทุกคนอันนี้เนี่ยเออโอ้ยยังโอ้ยก็บักท่านนี่นี่เมนว่าเออเมียนละโกบักท่านเออเออโอ้ยอันนี้โกบักท่านโอ้ยพูดเมีนนี่นี่นี่ลงนี่เนี่อันนี้นะทุกคนนี่ ทุกยมพรเยอะมันโอเตอตอกไปดึงอาตะกีนนะโอเอโลกีิมืดโกงหน่อยโกองอันนี้มันเดือนนี้มันสีขื้นขึ้นมากคือเก่าละนี่ก็พวกหน้ยนนี่โลกีิมืดตะกีคนไม่อยู่มันก็เลยเกิดขึ้นมาอยู่แทนโ,โพดบรรยากาศดีเลยนะทุกคนมาย่างฝนแห้งหมวนเลี้ยวไปนี่คือสิคือภูเขาแห่งนี้ทุกคนแต่ว่าโบแมนเด้อก่อนเมกก่อนเมกโบกแมนภูเขาสำนาะ ไม่ใช่อะทุกคนไม่ใช่นะผูเมฆดำกำลังมากลลวท่าน,นอ๋อบรรยากาศดีค่ะขนาดเลยอลีได้เลยเดี๋ยวไปเมื่อกี้คือภูเขาขักๆะเนานะนยคือที่จริงไม่ใช่เลยนะเ <c oughs> ขาเมือกกอนได้ทุกคนเ <c oughs> ขามาหอยกับเมือดื้อได้เล,เลยทุกคนมาหอยกับห้าเนี่ยกินกินเขาเลยขนาดดื้อว่าเขาไป็ยังพวปลาเลยเงี้ยแห้งเนาะ <c oughs> มากินข้าวกับนิวยาสองคนมุ้นอาจจะพี่น้องไล่หูไล่ตาหมดแล้วเนะนี่ยนี่โอ้โอ้โอ้นี่ไข <c oughs> ่แตกระโตบวกความมากินข้าวด้วยกันเด้อพี่น้องวันนี้ก็ได้เพิ่งกินว้านี่ทุกคนก็ได้แกงปลาแล้วก็ะเจลแกงปลาดุกใส่บักบวบด้วยทุกคนเบิ่อสิกวน,นยช่หบิน <c oughs> อย่ามาถ่ายข้อหนะเขาอจีกินข้าว นะเราอะนะ้าแม่เอเอเืองมมีวาปมงยอกทีก่วินที่ซื้อทุกคนเดี๋ยวโอเอกินเข่าก่อนนะเพราะว่าได้วินล้ากินข่าปวดแสบล้วเด็กอดีลูกมาแล้วฮักิน <c oughs> เข่าบิง้งเานาทเอานง<ๆ>เอกกินเข่า,า,ขาดได้น่ลูกกินกาแกแกเฮ็ดคบบุ้มมาไปกี โอ้ยนางเอกคนก็เล่นหยั่งนะโอเอ็กนี่่มันไหมมาคลงเนี่ยแล้วมาสคือสีจางเนี่ยบางรสชาติบอกไปบอกบนี้นะเสียงบวงไว้เลยอะไรได้ทุกคนขะฉันโอเอกขอตัวกินข่าวกันด้วยแล้วกินข่าวแรกแล้วโอเอสไปเหตุตรงวันตรงวันหมักตาดีเทวีปอกไว้โรงเรียนธนาทุกคนนะอ่ะอย่ามาโอกกันใหม่ กินข่าวแรงแล้วเอ้ก็มาเป็นคนดังเลยเนะทุกคนดังแล้วแลโอ้เอกะสิข้างหม้อแบบนี้เลยทุกคนเปิดยีสต์หวานอมตาลข้างหม้อไว้ข้าวเหนียนกระหอนเลยทุกคนแล้วแต่ผู้ใดสิเห็ดแบบแบบได้กระะได้เนาะอันนี้เอโอ้เอ๋อยากให้ไฟมันนอนหอนที่ซื้อไว้ก็เลยตั้งหน้าไว้ก่อนนี่ตั้งแล้วก็โอ้ก็เอากระถิถอกลูกใส่ในการสีถอกน้ำตาลใส่แล้วกระสีใส่เกลือจักหยิบมือหนึ่ง มือน่อยก็ยิบหน่อยมือใหญ่กะยิบใหญ่อันนี้สูตรคือบ่ตายโตเด้อทุกคนผู้ใดอยากเฮ็ดแบบแบบแล้วแต่สะดวกของใครขอมันเด้นะคะ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆดูว่าเอาลูกตาลลงเลยบ่ทุกคนใบเตยก็จัก่เอ้ยไปหาใบเตยมาก่อนเตยก็จักอยู่ใส่พี่น้องเอ้ยยามอยากเฮ็ดจังาเตยหาบ่อยเห็นเลยนเหลือแต่กกเดียว2อันเหลือ2อันน่ะ2กิ่งนึงโอ้ยก็สิบ่ใส่ลายดอก เราะว่าเห็นไอเดียบ้างเนี่ยจะอ่อนแต่หม่องม่วงล่ะทุกคนนี่ยโอนต้โอนเนี่ยนี่เห็นบอบังเจ้ามือโอเอสไปหาลอยของเราไปกินแจวนี่เจ้าหม่องม่วงเพียงเคาจะเอิดเนี่ยชีอิดอิดน่อยนึงส่วนเรากินอยู่แล้บอกกิ่นหม่วงยังร้ายอยู่แล้วอ่ะนี่เห็นบอกอุดมสมบูรณ์ได้ทุกคนอยากยังก็หาเอาในสวนเรานี่มัะนาวกอยู่ะกลายเลยหมอมเลยเอามาแลี้วๆเอ้ยกับมะล้างแล้วกับมะม่วนใส่หม้อบบนี้เลยได้ทุกคน นี่พอดีหมอ,หนนอก,กับหองอันนั้นแหสิค้นไปเรื่อยๆสีข้นเนี่มันหอนหอมจัง่อยเอ้าแตกด้ะแตกเรไปเตยเบิ้งชีบเบิง้บบงก่อนจังหน่อยทุกคนถามมันปลาแซบุเอสิได้ปรุงไว้เลยนั่นโอ้ยสิใส่เลยเลยทุกคนเออสูตรผูดด้ใดเหตุเก่บบาโบคือกันนะทุกคนว่าสูตรด้วยเห็ดแบบง่ายๆเลยเห็ดแบบอยากกินไม่ได้ก็ใส่แบบนั้นเลยทุกคนอู้โหหอมได้ไหมเดี๋ยวตาแซบบ่ทุกคน ควจริงก็คือไม่ยากให้ปาดมังมีอีกแล้วแต่ว่ามันคำมันเหมือนแล้วนะมันเหนียวมือเว่ยกันเลยบริเวณกันเลยสิ่าเห็ดแตนนี่แหละว่านมักตานไงนี่เห็นบอไปแต่แสีบอ่ทุกคนมาเด้อมกินน้ำกันแจ้วมันจะเป็นลูกตาลอยแก้วหรือเปลเป็นลูกตาลอยน้ำกะทิอะไรเนาะกิ่ต๊ไหมมันหอมแจ้งหน่อยเนาะหอมหมักตาอ่ะนะนี่เป็นได้กินบอทุกคนมาเหมือเดียวกันคำไว้ว่าแห้งอันนี้ทุกคนอยู่บ้านถ้าบระเวณงานที่มันนานคำกระโดดแท้ เนาะนะนี่เป็นตาแเส็บ,บ่ทุกคนหมักตาลอ,อ่อ,อนๆซื้อตองวสามคิดฟังเก็บคุณได้ทุกคนนี่นี่เปลือกมันกะเนี่ยเปลือกมันเอาเอซเอาออกบปได้เบิรนกระยามันเนาะมันง่างกว่ายามันทองถ้เห็ดกินเองเขาจะมันแสียแต่เห็ดแล้วๆเอาไปเสิร์ฟไม่ยาวินเลยทุกคนนี่เดี๋ยวให้มันซุกก่อนจะง่อยนะเห็ดไปอ่อ,อนๆแล้วก็คนไปเรื่อยๆโอ้ มันแตกอันนี้ทุกคนเริ่มหอมขึ้นมาอลไรได้หอมหมักตานหอมใบเตยอะ้รทุกคนโอเด็ดถือกินน้ำมอเอป่ะเว้ยอยากให้ทุกคนถือกินตอนนี้แหงนิหอมหอมหอมขาหอมแน่เลยหอมจนมาข้าวมันใสเลยตอนนี้ไม่ยชวินบอกว่าโอ้ยเ็ที่ได้กินมื้อนี้อีบ่สเราอ่ะพอดสมนี้โอเอกัญยาเลยเนาะถือว่าเ็สสินแล้วโอเอสเออไปสีบจังไหเพราะว่ายายวินนอนแหละตอนนี้ ตบแล้วค่ะเดี๋ยวเอสจีเอาไปซีมเด้ยทุกคนจะเอามาซีมน้อยหนึง่งโ,โอ้โอ้ลนอ้นโพสน้อยเดี๋ยวค่อยจะพอแดแหละทุกคนเพราะว่าจะเอามาซีมเอาไว้ให้ไม่หิกินยาเมื่อเส้าสําหรับมันนีก้กะโอเอสิขอฝากคีไว้สำนีเด้อทุกคนเดี๋ยวทอาจังมาพฟกันมือหนาเนอะอลาโอเอสเพจย,ยังงนี้ทุกคนรอติดตามรับชมน่วมกันในเด้อฝากโอเอสตัวน้อยน้อยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนเด้อทุกคน ยังจะมาพอกันมือนนะ่ะเด้อทุกคนสำหรับนี้สบายดีเด้อบ๊ายบาย